จาก1,000 กว่าบาทนะจะพูดได้ฟังมีอยู่วันหนึ่งขาย400 กว่าบาทเมื่อวันดีหน่อยได้700
โรคแรกก็ไม่เป็นไรนะคะได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่เหลือ
ไกล แสนไกล คงไม่ไกล
ก็ต้องอดทนจะค่อยๆไป เราก็ไปหยาดลูกบอกให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ป้าขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ขายอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟและน้าซีอิ๊ว
ขายที่นี่มานานหรือยังคะ
ขายมาตั้งแต่พ.ศ. 41อ่ะ23 ปีเนาะ
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่คะเนี่ย
1,000 กว่าบาททั้งน้ำทั้งอะไร
แต่วันนี้ไม่มีคนเลย
ไม่มี
สวัสดีค่ะ คุณน้าขายอะไรบ้างคะ
ก็ขายหมูปิ้งไก่ปิ้งค่ะพวกปลาเค็มพวกน้ำพริกค่ะ
ขายที่นี่มานานหรือยังคะ
25 ปีแล้วค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยขายได้รายได้วันหนึ่งเท่าไหร่คะ
แต่ก่อนนี้วันละ 6,000 7,000 แต่ตอนนี้ไม่เหลือไม่เคยได้เงินกลับบ้านเลยอย่างเด็กปั๊มมาซื้อเนี่ยหมูไม้หนึ่งข้าวเหนียว5 บาทเอายายให้เพิ่มไม้หนึ่งข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งนึกถึงเรากินหมูไม้หนึ่งอิ่มไหมข้าวเหนียว5 บาทเขาอยากซื้อเยอะแต่เขาซื้อไม่ได้อะไม่รู้สงสารคนกินหรือสงสารตัวเอง
ปัน
เราก็บอกตรงๆนะพวกหมอก็ลำบากหมอก็ไม่ได้พักเลย
ค่ะ
24 ชั่วโมงทำจนล้ม คาหน้าประตู
เป็นลม เหนื่อยกว่าเราเนาะ
ดูแลน้ำตาจะไหลเลย
กว่าเรา
เราบอกว่าโอ้น่าสงสารมาก
สุดท้ายนี้ค่ะทางทีมงานก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบเพื่อเป็นกำลังใจมันก็จะชื่อว่ากล่องส่งความสุขนะคะ ลมหายใจใต้ BTS เพราะว่าเราก็อยู่ภายใต้พื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ของ ใช่ BTS
เป็นลมหายใจที่อยากจะต่อชีวิต อีกไปเรื่อยๆอะค่ะค่ะ ช่วยอุดหนุนพี่อ้วนหน่อยเร็วพี่อ้วนหมดหนี้เท่าไหร่จะได้รีบกลับบ้านเหมาแล้วฝากแจกคนอื่นด้วยนะ
ได้ค่ะ
แจกเด็กปั๊มด้วยก็ได้
เรื่องแจกไม่ยาก เพราะเขารู้จักเราดี
เนี่ยค่ะเหมา ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้วนสู้สู้เพื่อตัวเองแล้วมีการแบ่งปันให้คนอื่นอีก
ค่ะ
คนไทยไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ